เครือข่ายประชาชนคนรักหลักประกันสุขภาพรวมตัวกันเพื่อยื่นจดหมายถึงนายภูมิธรรมเวชยชัย รักษาการแทนนายกรัฐมนตรีและนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยมีนายสมคิดเชื้อคง รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองเป็นผู้แทนรับเรื่องค่ะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีนายนิมิตเทียนอุดมเป็นตัวแทน โดยระบุว่าจุดยืนของกลุ่มก็คือการปกป้องสิทธิประชาชน แล้วก็ยืนยันสนับสนุนระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า พร้อมกับเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจผู้อำนวยการโรงพยาบาลสะบ้าย้อย ซึ่งเป็นบุคลากรที่ทำงานเพื่อประชาชนมาโดยตลอด พร้อมกับย้ำว่าไม่ได้ออกมาเพื่อปกป้องบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ต้องการให้กระบวนการสอบสวนนั้นเป็นไปอย่างโปร่งใส มีธรรมาภิบาล แล้วก็เปิดเผยต่อสาธารณะได้ รวมถึงตั้งคำถามต่อระบบราชการด้วยนะคะว่าจะป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาลักษณะเดียวกันนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกได้อย่างไร และก็เสนอให้มีการเปิดเผยข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างของกระทรวงสาธารณสุข ทั้งเรื่องของชุดตรวจ ATK แล้วก็วัคซีนเพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบได้ค่ะ
นี้อันที่หนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่การทุจริต อันที่สองมันไม่ใช่การทำผิด อันที่สามเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างในขณะนั้นก็มีระเบียบออกมาแบบบอกรับแล้วว่าให้ซื้อแบบไหนยังไง เพราะฉะนั้นมันไม่ควรจะต้องมาร้องเรียนกัน ในเรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะต้องมาร้องเรียนนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้เอะอะอะไรก็ร้องเรียนในกรณีที่แก้ปัญหาวิกฤตแบบนี้ คิดว่าจะมีใครออกมาช่วยกันทำช่วยกันแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตแบบนี้
ผมก็คิดว่าเรื่องเหล่านั้นได้รับการแก้ไข จนกระทั่งไปเห็นโพสต์ของคุณหมอสุภัทร
ครับ
ว่าจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้น แต่เรียนยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวผมรับไปเสร็จเนี่ย เมื่อสักครู่ผมโทรคุยกับท่านเลขาของท่านรัฐมนตรีสาธารณสุข
ครับ
ก็เลยจะไปมอบให้ทันทีอยู่ในห้องประชุมคอรอมอ
ตัวแทนกลุ่มคนรักหลักประกันสุขภาพก็ยืนยันนะคะว่าการรวมตัวครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการกดดันค่ะ แต่ว่าเป็นการใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญเพื่อสะท้อนปัญหาในระบบการตรวจสอบ แล้วก็จะติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ